งวดก่อนเนาะอันนี้งวดก่อนนะทุกคนงวดก่อน งวดก่อนผมให้ตัวนี้เนาะถ้าทุกคนจำได้นะครับตัวฟันผมจะให้แบบนี้นะ ตัวฟันผมจะให้แบบนี้นะครับถ้าใครรอนะอันบ่แม่นงวดนี้เด้อพี่น้องเบิ่งวันที่ดีๆนะครับนะ ตัวฟันผมจะให้ประมาณนี้นะทุกคน นะ ตัวฟันผมจะให้ประมาณนี้ผมจะให้ไปตัวเดียวโคโลเลยพี่น้องนะครับจะให้ไปตัวตัวเดียวโคโลเลยนะครับอ่าตัวเดียวโดดๆเลยนั่นแหละนะครับถ้าเป็นภาษากลางเนาะผมจะให้ไปตัวเดียวโดดๆเลยนะครับเหมือนแบบนี้นะครับให้ทุกคนไปจับเล่นเอานะอันนี้คือสองพฤษภานะครับนะตัวฟันจะให้ประมาณนี้นะครับ ได้ติดตามมาสองปีแล้วครับ คุณอุทุมพรนะครับขอบคุณครับผม <laughs> นะเดี๋ยวตัวฟันตัวฟันผมจะให้ประมาณนี้นะครับทุกคนตัวฟันจะให้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้อีกทีนะครับ จะไปสรุปให้อีกทีในซองนะครับ ในซองจะมีตัวฟันนะครับตัวฟันสามตัวหมัดเดียวเนาะ ก็จะทยอยให้แหละนะทุกคน <laughs> ทยอยให้ตอนนี้ยังยังท่านใดๆอยู่นะครับได้แค่คู่เดียวนะครับคือตัวเปิดเนาะ ตัวเปิดนะทุกคนตัวเปิดนะครับ มักบ่มัก ชอบไม่ชอบตัดสินใจเลือกเอานะทุกคนนะครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะ ตัดสินใจเอานะครับ อ่าสิทธิ์อยู่ที่ สิทธิ์อยู่กับทุกคนนะครับ อ่า ตัวเปิดนะครับอ่าใครที่พร้อมแล้วจิ้มลิงก์แล้วพิมพ์พร้อมมาเลยพี่น้องนะครับจิ้มลิงก์แล้วพิมพ์พร้อมมานะครับบิลแรกลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรโมชั่นช่วงนี้เนาะแต่ว่าแจ้งก่อนนะครับว่ามาจากอาจารย์เต้ยนะครับหรือมาจากคุณเต้ยเนาะ นะครับพร้อมค่ะนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไม่เห็นหัวแบบแบบ <coughs> รับนะครับประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ รับไปก่อนนะครับทุกคนรับไปก่อนตอนนี้นะครับหนึ่งคู่เนาะให้ไปก่อนหนึ่งคู่นะครับประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ อ่าผู้ใดจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วฟังทางนี้นะครับทุกคน นะ ตัวเปิดนะครับตัวเปิดนะ ตัวเปิด นะครับถ้าใครชอบนะครับถ้าใครชอบก็ หาไว้นะครับหาไว้ซื้อไว้นะครับถ้าตรงกับเลขของใครก็หาไว้ซื้อไว้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรผ่านได้นะครับไม่ชอบไม่เป็นไรผ่านได้เนาะ ไม่ชอบไม่เป็นไรผ่านได้นะครับอ่า นะครับ โอเคทุกคน อ่า ตัวแรกนะครับ สี่นะครับ รัฐบาลตัวแรกนะครับสี่นะ อ่า รัฐบาลตัวแรกสี่นะครับ จำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับสี่ สี่ สี่แปดนะครับ สี่แปดนะครับถ้าชอบจัดไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับชอบจัดไม่ชอบไม่เป็นไรผ่านได้นะทุกคนนะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับเลขลับตัวฟันนะครับเลขลับตัวฟันตัวเจาะหมัดเดียวนะครับ แอท ที โอ อี วาย เอช ดี นะครับนะสำหรับใครที่ไม่อยากตกหล่นเนาะไม่อยากตกหล่นนะครับ แอท ที โอ อี วาย เอช ดี นะครับ รัฐบาลตัวเจาะตัวรูดตัวฟันนะครับเข้าไปเอาก่อนเลยนะครับ ผมจะทยอยให้นะ อ่าสี่แปดแปดสี่นะครับสี่แปดแปดสี่ถ้าตรงกับใจของใครนะครับ คันตรงกับเลขผู้ใดนะครับนะอ่าถ้าใครมีเลขในใจอยู่แล้วนะครับถ้าใครมีเลขในใจอยู่แล้วนะครับ นะถ้าใครมีเลขในใจอยู่แล้วนะครับ จัดไว้นะครับจัดไว้หาไว้นะทุกคนเนาะ อ่า เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย <laughs> โอเคเนาะโอเคเนาะนะครับสี่แปดแปดสี่นะครับสี่แปดแปดสี่ตัวเปิดนะครับนะสำหรับใครที่รอตัวฟันนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งวันเวลา ผ่านในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งวันเวลาในกลุ่มก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากตกหล่นเนาะก็เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ แอท ที โอ อี วาย เอช ดี นะครับโอเคครับนับหนึ่งถึงห้าปิดแล้วเด้อพี่น้องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครับ <coughs> ตรงกับเลขผู้ใดวะพี่น้อง ตรงกับเลขที่ชอบไหม พิมพ์มาหน่อยครับทุกคน ตรงกับเลขที่ชอบไหมครับทุกคนนะครับถ้าชอบพิมพ์ว่าชอบนะขันบ่มักก็บ่เป็นหยัง <laughs> ไผบ่มักบ่เป็นหยังนะครับแต่ผมมัก <laughs> มันมานค่ะอาจารย์นะครับจากคุณนกนะครับมานครับผมนะขอให้มันมานทุกคนเลยนะครับใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดก็ขอให้ปังๆร่ำรวยทุกคนเด้อพี่น้องนะครับนะ นะตรงกับเลขในใจไหมทุกคนตรงกับเลขในใจของทุกคนไหม ถ้าตรงนะครับถ้าตรงถ้าชอบพิมพ์มาเลยทุกคนนะครับอย่าเก็บไว้ผู้เดียว <laughs> นะขันมักนะครับขันมักขันชอบก็พิมพ์มาเลยนะครับนะ อ่า มักชอบพิมพ์มาเลยนะครับ อ่า ซื้อไม่ซื้อนะครับเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเก็บไว้ก่อนก็ดีนะครับเนาะหรือใครจะไปหา หาลอตเตอรี่ไว้ก็ได้ตอนนี้เขาเจ้าก็เปิดแผงแล้วนะครับผมก็ ซ่อมๆหาอยู่พี่น้องนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยกล้าออกไปไหน นะครับย่านง่ววิทนะครับ <laughs> กลัวงัววิดพี่น้องนะครับย่านงัววิดช่วงนี้งัววิดระบาดนะครับ งัววิดระบาดแห้งพี่น้องเอ้ยไปใส่ก็บ่ได้ ขอบว่าย่านงัว ชอบค่ะชอบหลายคนเลยนะครับคุณทากุทากุนะครับชอบคุณกอบกุลนะครับคุณแม่โน รวยๆจ้าคุณแอลนะครับคุณปราณีนะครับคุณ อาพรนะครับ คุณย่าเปียกนะครับจัดมาแล้วค่ะสองใบอู้ใจตรงกันเลย <laughs> คุณอรไทยนะครับตรงค่ะชอบค่ะคุณน้อยหน้าสวยนะครับชอบค่ะเลขสวยด้วยนะครับมักมักสันเนวะคุณแม่โน่นะครับ <laughs> ตรงมากนะครับคุณนุชนะครับคุณ อาพรนะครับคุณปราณีนะครับชอบแปดห้าแปดสี่คุณคุณแจ่มจันทร์นะครับคุณวาสนาตรงค่ะ อ่าคุณวาสนาอ่าตรงเนาะตรงเนาะ ตรงใจนะครับ <laughs> ถูกใจใช่เลยนะครับถูกใจใช่เลยอ่ะ อ่าตอนนี้ก็ดึกแล้วทุกคนสามทุ่มพี่น้องนะครับ อ่า ไม่ดึกสำหรับใครนะครับไม่ดึกสำหรับคนอื่นนะครับแต่ดึกสำหรับผม <laughs> แต่ดึกสำหรับผมนะครับอ่ะวันนี้ทุกคนนะครับอ่ะก่อนจากกันนะครับคือเก่าพี่น้องนะครับก่อนจากกันด้วยพี่น้องนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอให้เฮงเฮงร่ำรวยทุกคนนะครับเฮงเฮงร่ำรวยเงินทองโชคโศกโศกมันมันนะครับโศกโศกมันมันปังปังครับผมอ่าคืนนี้ใครที่อยู่ในกลุ่มก็เดี๋ยวเจอกันนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มคืนนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับก็ อ่าคืนนี้ก็จะมีดาวโจ๊กรัดเนาะนะครับอ่าเจอกันคืนนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับอ่า สำหรับแนวทางนี้นะครับสำหรับแนวทาง ตัวเปิดหนึ่งคู่นี้นะครับเป็นเพียงแนวทางด้วยพี่น้องนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับ ซื้อไม่ซื้อนะครับตัดสินใจนะครับถ้าชอบก็ซื้อนะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่าแต่สำหรับตัวผมนะครับอ่าคิดคิดว่าผมมักนะครับผมมักผมจังให้เนาะ นะครับอ่ะโชคโชคมันมาครับผม โชคดีครับผมไปแล้วครับผม